สำนักงานจัดหางานจังหวัดอ่างทอง สวัสดีค่ะ เราอยู่กันที่สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดอ่างทองนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตให้อาจารย์แนะนำตัวเองหน่อยนะคะ
ครับผมอาจารย์โกศลโรจนบวรครับผม
ค่ะเอ่ออาจารย์ฝึกอาชีพหลักสูตรอะไรคะด้านหลัง
ช่างเครื่องยนต์เล็กเพื่อการเกษตรครับ
ค่ะ เป็นหลักสูตรช่างเครื่องยนต์เล็กเพื่อการเกษตรนะคะ
ครับผม
เอ่อขออนุญาตให้อาจารย์ประชาสัมพันธ์หลักสูตร หลักสูตรช่างเครื่องยนต์เล็กเพื่อการเกษตรหน่อยค่ะ
หลักสูตรช่างเครื่องยนต์เล็กเพื่อการเกษตรนี้เรียนสามเดือนฝึกงานสองเดือนครับ
ค่ะ
ครับผม
ก็คือเรียนสามเดือนฝึกงานสองเดือนจบไปก็คือสามารถประกอบอาชีพได้เลย
เรียนสองฝึกงานสองเดือน ได้เลยครับผม
ค่ะ แล้วเออหลักสูตรนี้ดียังไงคะอาจารย์
หลักสูตรนี้คือเราสอนตั้งแต่ การใช้เครื่องมือการรื้อเครื่องการประกอบเครื่องการวิเคราะห์เครื่องยนต์และสามารถทำเครื่องยนต์ให้ติดได้
อ๋อค่ะ
เครื่องที่เสียเรามาซ่อมครับผม
มีค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรมไหมคะ
ไม่มีครับไม่มีสักบาทเลยครับ
ไม่มีค่าใช้จ่ายใช่ไหมคะ
ไม่มีทั้งสิ้นเลยครับผม
ค่ะเออหากหากจะมีผู้ที่สนใจที่จะเรียนหลักสูตรนี้อะค่ะ ต้องทำยังไงบ้างคะอาจารย์
ให้ติดต่อได้ที่สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดอ่างทองครับ
อืมต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้างคะถ้าจะฝึกอบรม
อายุสิบหกปีขึ้นไปครับผม
อ๋อ จะต้องมีอายุ สิบหก ปีขึ้นไปนะคะ
ครับผม
ค่ะ เออแล้วสิ่งที่จะได้รับจากการฝึกอบรมหลักสูตรนี้ หลังจากจบการฝึกอบรมน้องๆจะได้รับอะไรบ้างคะ
สามารถไปประกอบอาชีพได้ครับผมแล้วก็เปิดร้าน
อ๋อ ค่ะ
รับซ่อมได้ครับ
สามารถประกอบอาชีพได้ด้วยตนเองนะคะเลี้ยงดูตนเองแล้วก็สามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้ด้วย
ได้ด้วยตนเองครับผม ครับผม ครับผม
ค่ะ เอ่อก็คือสุดท้ายนี้ค่ะ อยากจะให้อาจารย์เชิญชวนน้องๆมาเข้าเรียนหลักสูตรนี้กันเยอะๆค่ะ
ก็ขอเชิญชวนน้องๆที่ไม่ได้เรียนต่อหรือสนใจด้านเครื่องยนต์เล็กเพื่อการการเกษตรให้มาติดต่อได้ที่สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดอ่างทองครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับผมนายธนวิทย์ทิมายง ซึ่งเป็นนักศึกษาที่มาเรียนกับทางศูนย์พัฒนาแรงงานในปีนี้นะครับ ซึ่งสาขาที่ผมมาเรียนก็คือช่างเครื่องยนต์เล็กเพื่อการเกษตร ที่ผมมาเรียนก็คือผมอยากจะหารายได้มาเลี้ยงครอบครัวอะไรประมาณนั้นนะครับเผื่อน้องจะสนใจนี่ก็มาเรียนได้นะ ซึ่งผมลองมาเรียนแล้วในระยะเวลาสามเดือนกับฝึกงานสองเดือน ซึ่งในในระยะเวลาเรียนเนี่ย ผมนี่ทำรายได้ วันหนึ่ง ต่อเครื่องนี่ทำได้กำไรเน้นๆคือห้าร้อยขึ้นทั้งนั้น และในหนึ่งวันนี่โอ้เครื่องมันมากันเยอะนะ ประมาณสักสามสี่เครื่องได้เลยนะครับ ในแถวบ้านถ้าแถวนั้นถ้าบ้านใครๆหรือบ้านน้องๆนั้น ไม่มีร้านที่รับซ่อมเครื่องเครื่องตัดหญ้านะ ถ้าน้องป่าประกาศนะ โอ้โห มาแน่เครื่องอ่ะ มันต้องมีคนเอามาให้ซ่อมอยู่แล้ว แล้วผมรับประกันเลยว่าเครื่องต่อเครื่องกำไรนั้นมากมากแน่นอน พอๆกับซ่อมมอเตอร์ไซค์เลย แต่ว่าซ่อมมอเตอร์ไซค์มันจะหนักไปหน่อย มันจะไม่เหมาะกับน้องๆที่แบบร่างกายไม่ค่อยดีหรือใครแขนขามีเหล็กอะไรอย่างนี้ ซึ่งไปทางตั้งซ่อมมอเตอร์ไซค์ไม่ค่อยไหว แต่ทางเครื่องยนต์เล็กเพื่อการเกษตรอันนี้ ผมรับประกันเลยว่ามันมาได้ ทั้งน้องๆพี่ๆหรือลุงป้าน้าอาที่อยากมีรายได้นะครับ มาติดต่อได้เลยนะครับ ที่ศูนย์พัฒนาแรงงานฝีมือแรงงานจังหวัดอ่างทองนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขออนุญาตให้อาจารย์แนะนำตัวหน่อยนะคะ
สวัสดีครับ ได้ค่ะชื่ออาจารย์คณาทิพย์วินชัยนะคะปัจจุบันเป็นครูฝึกฝีมือแรงงานเทคนิคที่สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานอ่างทองนะครับผมเป็นครูฝึกตัดเย็บครับผม
ค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นหลักสูตรอะไรคะอาจารย์
อ่าเป็นหลักสูตรออกแบบแฟชั่นและสิ่งทอครับผม
ค่ะ หลักสูตรออกแบบแฟชั่นและสิ่งทอนะคะ
ใช่ค่ะ
อาจารย์ช่วยแนะนำหลักสูตรหน่อยสิคะว่ามีรายละเอียดยังไงบ้าง
อ่า อ่าสำหรับหลักสูตรออกแบบแฟชั่นและสิ่งทอนะครับหลักสูตรนี้สำหรับผู้เข้ารับการฝึกนะครับจะได้เรียนรู้ในกระบวนการของการผลิตเส้นใยการทำลวดลายบนผืนผ้าตลอดจนกระทั่งออกแบบแฟชั่นและก็ตัดเย็บเป็นเสร็จสิ้นกระบวนการของการผลิตเสื้อผ้าเลยครับผม
สำหรับน้องๆที่สนใจจะเรียนนะคะ มีค่าใช้จ่ายในการเรียนหลักสูตรนี้ไหมคะ
อ่า เรียนฟรีครับเรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆครับผม
เรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะเอ่อแล้วน้องๆจะต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้างคะที่จะสามารถเรียนหลักสูตรนี้ได้
ค่ะ อ่าจะต้องมีอายุตั้งแต่ สิบห้า ปีขึ้นไปครับสามารถเรียนได้และก็ต้องมีใจรักด้วยใจรักในงานออกแบบนะคะออกแบบเพราะว่าต้องใช้จินตนาการใช้ศิลปะในการสร้างสรรค์ผลงานนะครับผม
ค่ะ ค่ะแล้วหลังจากที่น้องๆจบหลักสูตรแล้วอะค่ะสิ่งที่น้องๆจะได้รับหลังจากการเรียนแล้วน้องๆสามารถไปประกอบอาชีพได้ด้วยตนเองใช่ไหมคะ
อ่าครับ
ค่ะ
สามารถประกอบอาชีพด้วยตนเองก็ได้หรือว่าเข้าสู่กระบวนการของการจ้างงานที่เป็นระบบของแรงงานก็ได้ครับได้หมดเลย
ค่ะ อันนี้รายได้ที่น้องจะได้รับนี่เอ่อรายได้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะอาจารย์
อ่ามันจะแบ่งเป็นสองประเภทนะคะสองประเภทถ้าอยู่ในกระบวนการของแรงงานก็
ค่ะ
ถ้าเป็นออกแบบสิ่งทอออกแบบลวดลายผ้าก็ยังจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ถึง สามหมื่น ได้
อืมค่ะ
แต่ถ้าเป็นงานส่วนตัวทีนี้การออกแบบลวดลายพวกนี้เป็นงานศิลปะจะอยู่ที่ชิ้นงานแล้วแต่น้องๆทำได้ก็ สองหมื่น สามหมื่น ก็อยู่ที่การันตีขั้นต่ำนะครับแล้วแต่ความขยันแล้วแต่ความคิดสร้างสรรค์ของแต่ละชิ้นงานด้วยครับ
ค่ะ ระยะเวลาการเรียนนานไหมคะ
อ่าเรียนทั้งหมดสองเดือนครับแล้วก็ฝากฝึกในสถานประกอบกิจการอีกหนึ่งเดือนครับ
อ๋อค่ะสุดท้ายแล้วขอให้อาจารย์ฝากประชาสัมพันธ์ถึงน้องๆที่อยากจะมาเรียนหลักสูตรนี้หน่อยค่ะ
อ่าได้ครับก็สำหรับน้องๆที่อยากจะเรียนหลักสูตรออกแบบแฟชั่นและสิ่งทอนะครับที่ขอแนะนำเลยเป็นหลักสูตรที่เราไม่จำเป็นจะต้องไปนั่งเย็บผ้านะครับเราสามารถนั่งออกแบบใช้เวลาว่างจากว่างงานหรือว่าถ้าน้องๆมีอาชีพอื่นที่ช่วยพ่อแม่ทำอาชีพอยู่แล้วสามารถอ่าเอาเวลาว่างเล็กๆน้อยๆหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงมาออกแบบลวดลายภาพก็สามารถสร้างเป็นรายได้ได้ครับผม
อ่า
ครับ
ก็สามารถมาติดต่ออาจารย์ได้นะคะที่สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดอ่างทองค่ะ
ได้ครับ ใช่ครับผมยินดีครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะ
ครับผมสวัสดีครับขอบคุณ
ค่ะ